โลด
สบายดีป้าลุงพอๆกับช่องน้องมิตรป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน
เมื่อขาดลงโลดเลย
พอๆกันยามยัง
ขาดลงโลด
เที่ยงเที่ยงป้าลุง
ยังก็แม่
ขาดลงขาดไปโลด
นี่
เปลี่ยนบรรยากาศป้าลุงลงมา พายบัดนี้เปลี่ยนบรรยากาศแต่ อยู่เฮือนหลายเลย ลงมาอยู่พายป้าลุงกินปลาจักสิได้หรือบ่ล่ะป้าลุงลงมาหาตึกปลาป้าลุง
ห้อยห้อยไว้เนี่ยแล้ว เปล่า ไปมา
อยู่พาย บ่อนนั้นบาตามาตึกตอนนั้นแหละป้าลุง
นี่
อื้อทางนี้ปะดังไพ่แหละทางนี้ สิดังไพ่แหละทางนี้
สบายดีปะลุง
ก่อไผ่ไว้ก่อนบ้าน
ก่อไพ่ไว้ว่าซั่นป้าลุงจักสิได้ปลาหรือบ่ล่ะป้าลุง
หาพื้นดังแล้ว
หาพื้นดังแล้วว่าซั่น
แม่นสวัสดีป้าลุง
อ่าตะ
กินปลาแล้วกันเด้อ
หาคนป้าลุงมานี่ บ่ตาเพิ่นไปเวียกป้าลุง
อืม
ก็เลยลงมากันหาคน
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนมาเด้อมากินปลาน้ำกันเด้อใครมาได้
เออคันมันได้มาเด
เออเดี๋ยว้พูดไม่ต้องแหงก่อนก่อนไม่ต้องแหงมาใส่
อ ป้าลุงบ่จุกุทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตาคุณลุงนำ
อ่านั่นแหละ แค่นี้มีจักแล้ว
กำลังสิลงแล้วป้าลุงเอ้ย
บาทแรกป้าลุง
แซ่บได้ไหน
แม่น
รุ่นกันนอนสิถือบ่
ครับพูด
โอ้ลมขนาดลุง
หาไปต้องมา
นี่ตึกแห
ต้องไม่ต้องแหงมา
ป้าลุงเอ้ย
ต่อยใส่
ลูกว่าว่าคนละแลนโก้ ไหน
มาเด้อป้าลุงกินปลานำกัน จักสิได้จักโต
ไปเลย เอาไผ่ตอกใจบ่ วืนวืนโดนเลย
น้องไผ่ถาป้าบ่ลุง
ตอนแรกประมาณแล้วป้าลุง
หืม
บ่แรงได้ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตอนแรกประมาณเลย
ไปยัง
ยังวะ
นี
ตะเพีย่น
เออเอาแต่ตะเพียนปลาจีนบ่เอาเด้อ
ตะเพียน
ก้าว
เป็นคนไปเก็บปลาเอ่ย
มันหลุนได้แบบป้าลุง
น้องเอาไปเก็บปลาป้าลุงเอ้ย แม่นพู กับปลาขาวอีกเด้นี่
มันกำลังสุก
อะ
โอ้ยลองเบิ่งก่อนมัน
ตึกแถวแคมมันก่อนป้าลุงเอ้ย
เป็นจังได
ไม่ตากสิตึก
ลองเบิ่งก่อนมันนี่ สิเป็นจังไดยังบ่ฮู้
แม่น น้ำเนื้อหมด
ป้าบอก ป้ายัง
แน่
หืม
จีน
นวลจันทร์
เออนอนจันแล้ว
น้องอ้อยไปเก็บน้องอ้อย
ว้าวมาแล้วปลาลูกมาแล้ว
รอบสอง
บอลละโตละโต
ต่อไปยันปลาคออยู่
ปลาปลาโอ้ปลายังวะ
อืม
ให้ถือกันไหม ถือป่ะ
โอ้ยคือแล้วจ้ะจักสิป้ายังรู้ โอ้ยเห็นต้มนี่
เห็นตัวมัน
แม่ก็ตึกแฮเป็นปะลูก
อืม
อือหือ่
นั นเห็ดเลาะ
ปลา
จักโต
โตดิ เห็นหวัดห้องมันแหลกไปเนาะ ไปแล้วไปลุง
อืม หนึ่งตัวปลาตะเพียน
อ่าตึกแหกับแฟนด้วย
<laughs> ตึกแง่ก็เป็นด้วยนะ
กินป้าน้ำกันนะไปลุงเด้อพญายแม่เด้
แมน
อ ฮะ โอ้น้ำมีซบมาทับพี่เลย
นั่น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 
ข้าว
นั่น
โย่ อันน้อย แก๊สมันก็พี่เลย
ถืออีกแล้วปะลุงเอ้
มาอีกแล้วปลาลูกมาอีกแล้ว
แมน
คนมันหมานจ้ะ
นี่แม่ก็ตึกแฮเป็นคือกันปะลูก หมานอีกซะด้วย
แมน
เรื่องพึ่งแห่
แล้วมันเหี่ยนะแม่ตา
ห่วงมากป้าลูก คือป้าเลยเธอ
แม่บอกว่าเรื่องตึกแฮบ่ต้องห่วงแม่ว่า
<laughs>
สบายมาก
สบายมาก ป้ายังลูก
ได้ไหมแล้วปะลุงเอ้ย
ก็คนมันหมานะครับ
ฮ่าฮ่า
นี่
ตึกกับแม่ตาสองคนปะลุงเอ้ย อืม แม่น้ำเริ่มบกแห้งแล้ว ได้อีกแล้วปะลุง
ก็คนมันหมานะครับ
ปลาจีนป้าเธอบุญนา
ก็ตามอีกแล้ว
ตามอีกแล้ว
ก็คนมันหมานะครับ
<laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ฮะ
อันนะ
ถ่ายป้าอันน้องจันนี่นะ
ปลาตะเพียน อ่ะยึงยึงยึง ยูฮูว่าจ้าผู้ ป้าลุงได้อีกแล้วป้าลุงไง
ก็คนหมานนะครับ
กระขนหมา
ไป หมานหมานปะลุง
แน่น โอ้โห เบิ่งเนี่ยป้าลุง ปลาตัวบักใหญ่เลย
อือหือปิ้งหรือจี่อันนี้ปะลุง
ดูได้ดีตาจับ
อือหือกินนำกันปะลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ คุณตานำเด้อ
จับสกก
ปลาตัวปิ้งปลาอยู่ หนองเลยปะลุงอยู่ผายเลย โอ้ห้าก็ขึ้นมาบางได้นี่ปะลุง เออน้องคิดยิ้มเปิ้นเลยนะคิด <laughs> สุกละสองโตปะลุงอืม
เสียงกันเด้อ
มากินนำกันเลยปะลุงน้องคิดสิเชื่องแล้วว่าซั่น
อันนี้
นี่สุกแล้วตัวนี้
อย่ากล้าจับแน่หนึ่ง
เดี๋ยวกล้าจับได้หนึ่งน้องอ้อยวะ
แต่มันบินมามันก็เลยจับแล้วมันบินไป
ใช่ ปิ่งป้ากล้าจับแล้วขนาดนี้ปะลุง
มาเด้อมาเด้อ
ลงมือเลยปะลุง มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน ปิ่งปลานำกันอยู่ข้างหนองเลย บรรยากาศดีขนาดปะลุง
ใช่ชวนก็
สารเท่ากันใหญ่ใหญ่ไปลุงเลย
ลองกินก็ เย็นเย็น
อืม เปียกปะลุงก็เลยบอกเข้าไป
อืม เตียงกาเลยเสีย
อากาศหนาว
อากาศหนาวปะลุง เย็น
แต่ก็ต้องกิน กินมาน้องอ้อย ฮะ อากาศหนาวกินหรือบ่กิน บ่
บริกินอากาศเลย
กินไปเอาละปลาฮะดิ
อีหยัง
อย่าไปอย่าไป
อือหือปะลุงคุณน่ะ
อาหาร
แซ่บปะลุงอาหารเฮา
หมูกินปีใหม่อยู่อันอยู่อันนั้นนั้น
อยู่ห้างค่ะ
อยู่ผับอยู่บ้าเฮามากินปลาอยู่ข้างนอก
วัดซานอ่ะเสียบอ่ะ
ปลา
ดูกี่ดิ
เออพยายามไม่ใหญ่ไม่เด้อ
แอน
เอฟซีทุกทาง
ไปกี่ดิ
กินปิ้งปลาเด้อ
ปลา
เน็ตเลย
บรรยากาศปะลุงลงมาอยู่ท้ายนี่
อ่ะ
นี่โควิดไปตรงเลย
ฮ้อนฮ้อนนะคือเป็นผู้สาตะขางของไผ่ นี่สิเป็นปลาหางเหลือง
ปลาหางเหลือง
นี่ มันบอกว่าแซ่บบ่
แซ่บเลยปะลุงอืม มื้อหน้าลงพายน้องอ้อยบ่มื้อหน้านี่
มันเอา เมื่อหนาคอยจะถือของลงมาตำมะเขือมาหุง
อื้อหือกินอิ่มเพิ่นแล้วปะลุงบัดนี้ ป้าก็สิเบิดแล้วปะลุง
แม่
น้องคิดก็เริ่มมันค้างงานแล้วปะลุงบัดนี้ มาในน้องมิกจะได้ขอลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วันเถา
แม่
ช่องน้องมิตรเนี่ยได้ป่าลุง
ส่องแม่ตาน้ำเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาหาดูหับส้มหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ตาแน่เพราะว่าช่วงนี้วิวแม่ตาแล้วก็วิวลูกลูกก็ตกหลายไปลุงเอ้ยในได้ก็ขอให้เห็นมกเห็นใจกันและกันเด้อไปลุงเด้อเป็นกำลังใจให้แน่สบายดี
แม่น
สบายดีปะลุง